ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาฟังคำพยานนี้นะครับผมกาจันดารักพี่น้องนะครับฟังคำพยานดีๆขอพระเจ้าทรงพูดกับพี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อศรีจันทร์ค่ะ บ้านเกิดอยู่ที่เชียงรายค่ะ ก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่อ สองพันสิบห้า เนาะ ข้าพเจ้าได้ไปตรวจเจอ อ่า ก้อนเนื้อที่มะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็ อ่า ตอนนั้นก็ได้รับการรักษาโดยที่พระเจ้ารักษาผ่านมือคุณหมอก็หายอย่างรวดเร็วค่ะ ก็ได้ให้คีโมให้อะไรก็หายไป แล้วต่อมาปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ข้าพเจ้าก็ได้ไปตรวจสุขภาพเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่าไปเจอก้อนเนื้อที่ อ่า เต้านมขวาค่ะ ก็ได้ไปตรวจกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่าข้าพเจ้าเป็นก้อนเนื้อ เนื้อร้ายค่ะ เป็นก้อนมะเร็ง แล้วข้าพเจ้าก็เงียบอยู่ คือ คือไม่ยอมไปรักษาอยู่ได้ประมาณปีกว่าค่ะ จนกระทั่ง อ่ะ คุณหมอโทรตามค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่คุณหมอโทรตามแล้ว อ่า ก็ได้คุยให้ลูกฟังค่ะ แล้วก็ได้คุยให้พัตเตอร์โนตฟัง แล้วก็ทั้ง ทั้งลูกสาวลูกเขย แล้วก็พัตเตอร์โนตก็ได้ ได้อธิษฐาน เขาก็บอกว่าพระเจ้านำให้แม่ไปรักษากับคุณหมอค่ะ แล้วพระเจ้าก็ยอมเชื่อค่ะ ก็ไป ไปให้คุณหมอรักษาตามขั้นตอน ก็ขั้นแรกก็ให้คีโมไปแปดรอบค่ะ ซึ่งการให้คีโมเนี่ยก็แบบ เอ่อ คุณหมอก็บอกว่าผลข้างเคียงเยอะมากค่ะ ซึ่ง อ่า มันมีเยอะมากค่ะ อ่า ข้าพเจ้าก็รับฟังคุณหมอ แต่ก็ปฏิเสธในใจค่ะ บอกพระเจ้าลูกยิ่งใหญ่ ลูกขอที่ลูกจะไม่แพ้ ลูกจะมีอาการที่แพ้น้อยที่สุดค่ะ ลูกขอพระเจ้า ข้าพเจ้าได้ขอพระเจ้าแบบนี้ก็ ก็เป็นแบบนั้นนะคะ คือไปให้คีโมตลอดแปดรอบเนี่ย ข้าพเจ้าก็มีอาการชาที่นิ้วมือนิ้วเท้า แล้วก็มีอาการปวด ซึ่งมันหนักมากแต่มันไม่นานค่ะ เป็นแค่สองวันค่ะ แล้วก็หาย แล้วก็ข้าพเจ้าก็ให้คีโมจนครบแปดเข็ม แล้วคุณหมอก็บอกว่า เออ อ่า เดี๋ยวเราจะต้องผ่าตัดเอา เอาเต้าออก หรือว่าเอาก้อนเนื้อออกให้เลือกเอา ข้าพเจ้าก็เลือกเอาเต้าออกไปหมดเลยค่ะ เพราะข้าพเจ้าไม่ ไม่อยากมีความกังวลอีกอะไรเนี้ย ก็อธิษฐานกับพระเจ้าไปด้วย พระเจ้าก็นำอย่างนั้น คือตอนที่คุณหมอบอกว่าถึงคิวผ่าตัดเนี่ยต้องรอคิวนะคะ คือคนไข้เยอะมากค่ะ ตอนนั้นคนไข้แบบ มะเร็งเนี่ยเยอะมาก ที่มันเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลเนาะ รักษาบัตรสามสิบอะค่ะ แล้ว คุณหมอบอกว่าให้รอคิวนานนะคะ ข้าพเจ้าก็ ก็ บอกกับหมอว่าค่ะรอได้ค่ะ แต่ในใจเราก็บอกพึ่งพาพระเจ้าตลอดค่ะว่าพระเจ้าแล้วแต่น้ำพระทัยของพระองค์ลูก ลูกยังไงก็ได้แล้วแต่พระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พอ พอเข้าไปหาคุณหมอ ก็ตอนนั้นน่ะ คือคุณหมอบอกว่ามีคนมาเลื่อนคิวผ่าตัด แบบว่าข้าพเจ้าขอบคุณพระคุณพระเจ้ามากที่คือข้าพเจ้าได้คิวผ่าตัดที่เขาเขามีคนเลื่อนไป แล้วก็เราไม่ต้องรอคิวนาน ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ได้รับการผ่าตัดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าตลอดว่าคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดแล้วก็ลูกสาวลูกเขยแล้วก็พี่น้องไม่ได้ไปมีใครไปเยี่ยมเลยซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่รับให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดเข้าไปดูแลหรือว่าเฝ้าไข้หรือว่าเยี่ยมให้ได้คนในพื้นที่คนเดียวข้าพเจ้าก็ได้ขอบคุณพระเจ้าที่มีญาติห่างๆคนหนึ่ง เขาก็ได้มาดูแลข้าพเจ้าเนาะแล้วก็เราก็ผ่าตัดคือหลังจากผ่าตัดออกมาก็ฟื้น ฟื้นฟูเร็วมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็วมากก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็มีอยู่อย่างหนึ่งคือตอนที่ไปให้คีโมตอนที่ก่อนที่จะเข้าผ่าตัดเตรียมตัวนะคะข้าพเจ้าก็เหนื่อยยากลำบากมากจนขึ้นรถลงรถมันลำบากมากเพราะเราอยู่ไกลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ข้าพเจ้าไม่เคยต่อว่าไม่เคยน้อยใจพระเจ้าข้าพเจ้าไม่เลิกที่จะนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าข้าพเจ้านมัสการพระเจ้าทุกอาทิตย์แม้อยู่ในโรงพยาบาลข้าพเจ้าก็นมัสการค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พอหลังจากฟื้นออกมาก็ อยู่โรงพยาบาลได้สี่วันแล้วก็ออกมาอยู่ที่บ้านก็มาอยู่ที่บ้านก็ขณะที่ยัง อยู่ในการพักฟื้นเนาะก็รู้สึกว่าสุขภาพตัวเองเนี่ยแข็งแรงดีมากกินได้นอนหลับอยู่สบายมากค่ะแล้วก็ฟื้นฟูเร็วมากก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็แบบเอออยู่บ้านเกิดของตัวเองอ่ะมีบ้านอยู่มีเงินทองใช้มีข้าวมีอะไรอุดมสมบูรณ์ข้าพเจ้าก็อยู่แบบอ่ามีความสุขมีความสุขมากๆได้ได้ปลูกผักได้ทำพืชสวนครัวกินเองแล้วก็ไปตกปลากินเองอะค่ะได้สบายสบายอยู่ประมาณหกเดือนเข้าเดือนที่เจ็ดข้าพเจ้าก็ ก็นึกในใจอะคุยกับพระเจ้าถามพระเจ้าว่าพระองค์ลูกหายรวดเร็วมากสุขภาพลูกอ่าฟื้นฟูเร็วมากร่างกายของลูกไม่มีความเจ็บความปวดอะไรเลยลูกอยู่สบายแบบนี้แล้วพระองค์จะให้ลูกยังไงต่อให้ลูกอยู่แบบนี้เหรอที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยหรือให้ลูกกลับไปอยู่ที่กรุงเทพ แล้วพระเจ้าก็พูดเข้ามาในใจหลายรอบซึ่งซึ่งเราก็เนื้อหนังเราก็เอ้ยเราอยู่แบบนี้สะดวกสบายมากเลยสุขสบายอากาศก็ดีอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ต้องเชื่อพระเจ้าค่ะเมื่อเราถามพระเจ้าพระเจ้าก็เข้ามาในใจบอกว่าให้กลับไปอยู่ที่กรุงเทพเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จะนำมาพระเจ้าก็เชื่อพระเจ้าค่ะกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วมาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกเขยแล้วก็ลูกสาวซึ่งเขาก็รับใช้อยู่ในคริสตจักรของอ่าแห่งนี้เนาะนิเวศแห่งพระสิริเนี่ยค่ะแล้วข้าพเจ้าก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวเมื่อได้นมัสการพระเจ้าร่วมกันได้แสวงหาพระเจ้าได้อธิษฐานร่วมกันเราได้ทานอาหารร่วมโต๊ะกันอะไรอย่างเงี้ยข้าพเจ้ามีความสุขแล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็นัดค่ะเมื่อ สองสามอาทิตย์ก่อนเนี่ยค่ะคุณหมอนัดให้ไปตรวจสุขภาพอีกซึ่ง เราก็ด้วยความเป็นมนุษย์ก็เริ่มมีความกังวลว่าอุ๊ยมันตั้งหลายอย่างก็คือหนึ่ง เอ็ม อาร์ ไอ สอง ไปทำ ซี ที สแกนกระดูกที่ศูนย์มะเร็งลำปางค่ะ แล้วก็สามเข้าเมมโมแกรมเต้านม แล้วก็สี่ไปอัลตราซาวด์ซึ่งข้าพเจ้าก็กังวลค่ะว่าเออตั้ง สามสี่ อย่างเนาะถ้าเกิดมันเจออะไรอีกสักอย่างเนี่ยเราจะทำยังไงดี แล้วเราแบบคือเราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นอีกแล้ว ก็อธิษฐานกับพระเจ้ามากๆเลยค่ะ บอกพระเจ้าพระองค์ประทานสุขภาพที่ดีให้กับลูกให้ลูกหายเร็วขนาดนี้มันจะไม่เจออะไรนะคุณหมอตรวจแล้วจะไม่เจออะไรเลยลูกจะร่างกายของลูกจะแข็งแรงแล้วก็จะผ่านทุกสถานการณ์เพราะว่าลูกอยากจะมาอยู่ตรงนี้รับใช้พระเจ้าตรงนี้เพราะลูกมีความสุข ก็ปรากฏไปตรวจทั้งสี่อย่างนี้ค่ะก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ <laughs> พระเจ้าเมตตาลูกมากพระคุณของพระเจ้าค่ะที่คุณหมอตรวจไม่เจอสิ่งผิดปกติในร่างกายเลยค่ะก็ทำให้แข็งแรงแล้วข้าพเจ้าก็รู้ว่า คือ ข้าพเจ้ากินได้นอนหลับมีชีวิตปกติมากๆไม่เหมือนคนเจ็บป่วยที่ ที่คุณหมอตรวจเจอแบบนี้ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ก็ชีวิตที่ได้มาอยู่ กับลูกสาวลูกเขยที่กรุงเทพและนมัสการพระเจ้าร่วมกันมาคริสตจักรมาโบสถ์อะไรนะมันเป็นความสุขที่ โลกนี้หาไม่ได้แล้วค่ะข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะอยากจะขอบคุณพี่น้องนะคะที่อธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าก็เชื่อว่าทุกคำอธิษฐานของพี่น้องอะค่ะ ช่วยให้ข้าพเจ้าเนี่ยแบบเหมือนกับพระเจ้าก็ฟังคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมข้าพเจ้ารู้สึกแข็งแรงและสุขภาพดีขึ้นดีวันดีคืนค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากจะเป็นลูกของพระเจ้าอยากจะมีชื่ออยู่ในสมุดในสวรรค์ พี่น้องอยากจะมีชีวิตใหม่ ในอดีตอาจจะเคยล้มเหลวไม่มีความสุขไม่มีสันติสุข แต่ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีพระองค์ส่งพระเยซูมาเกิดในโลกนี้เพื่อนำเอาความล้มเหลวโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งและความบาปจากชีวิตของเราไปและพระองค์ประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และนอกจากนั้นยังไม่พอเมื่อเรากลับใจจากความบาปและเชื่อพระเจ้าหลังจากเราจากโลกนี้ไปเราจะได้ไปอยู่กับสวรรค์ร่วมกับพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์กาลผมเดินทางมาที่พอร์ตแลนด์และเห็น ทะเลสาบที่สวยมากชื่อว่า Crater Lake นะครับ ขณะที่ขับรถมาผมยังคิดในใจบอกโอ้โห ขนาดที่นี่ยังสวยแบบนี้แล้วในสวรรค์จะสวยมากกว่านี้ขนาดไหนตื่นเต้นที่วันหนึ่งจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์และจะได้เห็นทะเลสาบภูเขาดอกไม้ที่สวยงามในสวรรค์อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าแล้ววันหนึ่งเราจะพบกันในสวรรค์แต่ในโลกนี้พระเจ้าจะดูแลเราเพราะเราเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระองค์เข้ามาในชีวิตลูก และเป็นผู้นำของลูก ลูกจะเดินกับพระองค์ รับการเลี้ยงดู ปกป้อง เอาใจใส่ รับสิ่งดีจากพระองค์เจ้า ลูกจะดำเนินชีวิต ที่กลับใจจากบาป ทุกๆวัน รับใช้พระองค์ ติดตามพระองค์ ในนามพระเยซูเจ้า เอเมน ว้าว ดีใจมากเลยครับ นี่เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของพี่น้อง ผมทำแบบนี้เมื่อ สี่สิบ กว่าปีมาแล้ว ไม่เคยผิดหวังเลย พระเจ้าดูแล และพระเจ้าสอนและชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ อยากหนุนใจพี่น้องให้อ่านพระคัมภีร์ ศึกษาพระคัมภีร์ ฟังคำสอนมากๆ ไปโบสถ์ที่ดี รับใช้พระเจ้า อยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้า และพี่น้องจะมีรางวัลทั้งในโลกนี้และในสวรรค์นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ